เอามาให้เลยตรงกำหนึ่งกำยาว
โดย เขาเจ้าบ่หวงดอก
นี่ขนาดนี้เลย
โดยลุง
งามๆ สวยๆ
ของเขาเขางามเนาะ
ครับ ปิดที่เลย
เอาหาเลาะเบิ่งแถวเทิงนี่ลุงเอ้ย
นี่ตรงที่เราใส่เบ็ดนาที่ว่าน้ำขังนี่ยังเก่าๆ ที่ว่าเรา
แม่น อันหม่องเซาเอ้ยเว้านะ โอ้ย มัน
มันต่ำโพด
มันต่ำโพด มันน่าสิน้อย สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน ผมว่าน่าสิมีนะลุง
เอาผักขะแยงตัวไหนเยอะมั่ง ครับ ผมจะเอาบินไปพรุ่งนี้เนี่ย อิมพอร์ตออกนอกหน่อย ครับผม ส่งนอกหน่อยพรุ่งนี้
ของฝากจากฝั่งลาว
ใช่
จะไปฝากญาติพี่น้องฝั่งไทย
ถามไปไทยว่าตรงไหนมันมีงามๆ บ้าง
แบบเอาแป๊บเดียวแล้ว คันนาใส
สั้นเลยนะ บอกทางไหนมา มาเซอร์เวย์บอกหน่อยสิ
<laughs>
โฟร์แมนมาเซอร์เวย์บอกหน่อย
บ่ บ่ได้มาเด้ฮะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ย่านงัว สิไปใส่เบ็ดบ่ ไปใส่เบ็ดบ่ เออ เอาฟืนไปดังให้งัวบ่ จัดไป
เทวดาว่าวันก่อนได้ 11 10 กว่าตัว เมื่อวานได้เจ็ดแปดตัว ไม่ ที่ว่าบ่าวดาวใส่ที่นาเขาน่ะ เขาบอกใส่ มื้อใส่วันแรกวันได้ 10 กว่าตัว บอก
กบหรือปลาลุง
กบ ที่นาบ่าวดาวเท่านั้นน่ะ
เออ บ่าวดาวนี้
ครับ
เออ
เขาบอก โอ้ย ไปไม่ทันเขาหรอก ถาม
ลุงแท็กใส่พอได้กินอยู่ เออ เจ็ดแปดตัวแล้ววะ
มีหมดที่ไหนอ่ะ ก็มีหมดแหละ แต่ใครใส่หมด ผมยังไม่ได้กินสักตัวเลย
<laughs>
นี่
วันนี้เขาก็ไปใส่ที่ห้วย เออ เมื่อคืนนะ เขาเอาไปให้อยู่สามสี่ตัว วังตอนลุง พอดีลุงไปเด้
อ๋อ ที่ว่าสเก็ตนั่นนะ
โดย
ที่ว่าเห็นสเก็ตถือถุงไปให้เนี่ย กบเหรอ
แม่น
แต่ปลา
กบ
อบๆ เหรอ
มันก็มีอยู่ แต่มัน
ขี้ลายเนาะ
มันห่างกัน มันขี้ลาย
แล้วไม่ เราเน้นพวกกอใหญ่ๆ เลย
โดย แบบว่ากอสองกอเต็มเนาะลุงเนาะ
ครับ เอาแบบไปทั้งรากเลยเด้
โดย เอาไปปลูกบ่ลุง
ไม่ ห่อไปมันจะได้ไม่
เฮาบ่เอาเสียมมานำคันเนี่ยนะ คันมีน้ำเฮาก็ดึงขึ้นได้อยู่เนาะ
ครับ นั่นแหละ เอาไปทั้งรากเลย เพราะมันจะได้ไม่ตาย
โดย หาผักกะแยงพี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นสิเอาเมือบ้าน
คือพอจะเอ้ย เอา
เสียม ใส่เนาะ
จังว่าอยู่ จังว่าปลาซิว
คันบ่ลงไปหาอยู่ตามไฮ่นา
ทำไมจังว่าก็ปลาซิวนั่นนี่
สิมีบ่เลย
มันมีแต่สั้นๆ เนาะ แล้วไหนที่เราเห็นยาวๆ นาโน่นเลยเนาะ
ลุ่ม
บอกว่าตอนที่เราเดินมาที่ว่า
สะพูนให้ทั้งลุ่มๆ
ตอนวันที่เรามาปิดน้ำวันนั้นนะ ที่เรามาถอนหญ้าน่ะ
ดู แถวนี้มันก็น่าสิมีอยู่ทั้งลุ่มทั้งเขา มีแต่มันยังบ่เป็นกอปานใด
เนาะ
โดย มันยังน้อยๆ แต่เก่าแถวนี้แล้วกอใหญ่
มีแต่สั้นๆ สั้นๆ คือ นี่ของนาขาวเนี่ยมีแต่ยาวๆ ใหญ่
ใส่ลุง
วันนั้นพี่ก็ถอนหญ้าให้
เขาเจ้าลกหมดแล้วบ่จัก
ครับ
ผักกะแยงพี่น้องก็ยังบ่ได้อยู่ตอนนี้ มีอยู่แต่มันบ่เป็นกอใหญ่ อยากได้กอใหญ่ๆเลย
มันจะได้เยอะจะได้ไวไง
ข้าวเขาเจ้านี่กลมแล้ว
เนาะ
ดู กลมแล้ว
จะกลมหรือจะแบน
ไสละบาดนี้
ไหนผักกะแยงมา
ผักกะแยงเฮาอยู่ไส
ปรุงใหม่ปรุงเก่าก็ไม่มีเลย ในเจ้าเอื้อบอกว่าเยอะ
ตัวสั้นก็บ่มีบาดนี้ อย่าว่าแต่ตัวยาวลุงเอ้ย ตัวสั้นก็เฮาบ่ค่อยมี มันบ่ท่อไฮ่นานี่ มีอยู่แถวนี้เนาะ แต่มันบางนี่ นี่พี่น้องนี่
บางมัน
หลายอยู่แต่มันบางนะ มันบ่เป็นกอนะ เว้าเลยก็ได้ อยากได้แบบเป็นกอเลยพี่น้องเอ้ย
มันนี่ข้างบนน่ะมันจะสวย
โดย
นี่ก็แบบนี้แบบนี้
มีบ่ลุง
แต่มันไม่มีน้ำอ่ะ
บ่มีน้ำก็เอาไปล้างเอา
ทำได้ทางรากได้ไหมเนี่ย
คันบ่ควัดเอา
นี่
ได้อยู่
นี่แล้วก็ไปล้าง
อันนี้ โอ้ อันนี้ตัวเมียเนาะลุงเนาะ
ครับ
ผักกะแยงตัวแม่พี่น้อง ล้างแล้วบ่เดี๋ยวนี้ลุง
ครับ เอาไว้ทางรากแต่เราไม่เอา
ไม่เอาดิน เดี๋ยวมันหนักเนาะ
เอาไว้แต่รากนี่ อยากได้แบบนี้นะ แล้วห่อพลาสติกไป เราห่อนั่นไป เอาแต่รากไป
ห่อใส่ใบกล้วยเนาะ
ครับผม อะไรก็ใส่ไป
โดย
มันจะได้ไม่นั้น อยากได้พวกนี้แหละ
เลาะหาอีกพี่น้องเอ้ย คันบ่ลงไฮ่นาโลด
ต้องลงแล้ว นี่พวกกอนี่
คันซั่นบ่ได้ดอกเนาะ เนี่ยเบิ่งในกอมันก็น้อยซะนี่ก็ได้
ไหนจะเอื้อ
โอ้ ข้าวแถวนี้สิได้มาหว่านปุ๋ยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
เวิร์กไหม
แดงมันนั่นจืดผุยหมดเลย จืดผุยหมดแล้ว
นี่
เด้อนะลุง
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
แม่น เอาโลดลุงเอ้ย แม่น
อยากได้พวกกระจุบๆนี่อย่างน้อยมันก็ได้ไวอย่างนี้นะ
โดย มันก็ยังดีเนี่ยเนาะ
ครับ นี่เราก็เอาไปทั้งนั้นเลยนี่
โอ้ มันสิเต็มมันกระติกให้เฮาอยู่
จังว่าอยู่ เอ้ย บอกว่าเยอะ
ผู้ได้มองเพิ่นเอาพุ้น ผู้เพิ่นเอาอยู่พุ้น
พระเจ้าพนาบ่
ไฮ่นี่ก็มีอยู่นะ มันมี
ครับ
ลำละต้น
ถอดดูแล้วบ่าว ถอดเก็บเอา
คันซั่นบ่ได้เด้เนาะ
ครับ มันต้องลงดูแหละ
คันแถวคันก็มีนี่ นี่ นี่เด้ นี่พี่น้องนี่ ก็ยาวดีอยู่
ครับ แต่มันพอได้อะ พอนั่นได้ ห่อได้นะ
โดย
ครับ ทีนี้ปวดท้องบ่าว
นี่พี่น้อง โดย
แล้วจะใครเอาจากไหนนะ เขาเยอะบ่
นาเฮานี่แล้ว แถวคันนา นาเฮานี่แล้ว ขาด โอ้ พี้พี่น้องพี้ จั่งของแท้ แถวบ้านเฮานี่ถือว่าหลายอยู่พี่น้อง โอ้ พี้ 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 ได้แล้วนี่ นี่ ใบอยากเหี่ยนก็บ่เป็นหยัง มันมีแนวกินก่อน หลกเอาทั้งฮากเลย นี่ นี่ นี่พี่น้องนี่ ลุงเพิ่นสิเอามาเพิ่นฝากญาติพี่น้องอยู่บ้านเพิ่นเนาะ มันบ่ค่อยมีเพิ่นว่า ส่วนหลายมีแต่โตผู้คิวๆ มา เอาอยู่ฝั่งลาวไปเลย บ่อึดผักขะแยงทางนี้ โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง นี่ บ่เป็นกอก็เอาโลด ลงหาอยู่ตามไฮ่นาเลยบาด กอใหญ่ๆ กอใหญ่ๆ อู้ ขาด เพิ่นเน้นที่เพิ่นอยากได้คืออยากได้ฮากมานำพี่น้อง สิเอามาปลูกเนาะ โอ้ย เลิกอีหลี เบิ่งก่อน ขวัดเอาก่อน ขวัดเอาก่อนพี่น้องก่อนนี่ เพราะว่าเพิ่นสิเอามาปลูกนำ มันจึงกินหลายมื้อ นี่ ขวัดเอาทั้งฮากเลย นี่พี่น้องอยากได้แบบนี้พี่น้องนี่ เบ็ดเฮาเหี่ยแต่งวดแรกลุงเอ้ย ผมมาตั้งไว้ นี่พี่น้อง แบบนี้เลย เหง้าใหญ่ๆ เลย บ่ค่อยเป็นกอเนาะลุงเนาะ
น่าดูมีแต่กอใหญ่ๆสวยๆเลย
โดย
แถวไหนแถวนี้นานี่แถวนี้แหละไม่ใช่หรอ
แถวนี้แล้วให้แถวนี้แล้ว
ที่เราดูนั่นนะ ตอนนั้นมันยังมีน้ำแช่อยู่
แต่วันนี้มันไม่คือวันนั้นเนาะ
นี่น้ำมันลดบ่
น้ำมันลดเลยมันสิไปใช่จ้ะ มันลดน้ำบ่
ไหน
ปะ
เกิบข่อย
บ่ลง ปาไปก็ได้ จือเอา
เดี๋ยวลงดูนานี่หน่อยวันนั้นเราว่าแค่นานี่เองว่าสวยๆตรงนั้นน่ะ
ดู แถวขั้นก็งามอยู่ผมว่า
งามไหม
แต่มันต้นลำละต้นนะมันบ่เป็นกอ คันอยากได้เป็นกอมันต้องอยู่ให้หน้าคือว่า
วันนั้นเห็นแต่กอใหญ่ๆสวยๆจังเลย
อันนี้เขาบ่เห็น
เก็บตามคันนาป่ะ
เก็บตามคันนา
วันที่ถอนหญ้านั้นว่าเห็นมีแต่กอใหญ่ๆสวยๆเนาะ
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยน้ำเริ่มแห้งแล้ว ฝนบ่ตกแล้วก็น้ำก็เริ่มแห้งปลาซิวก็เริ่ม ขอนระบาดนี่
เห็นไหมกลางคันนากัน
บ่มีด้วย
สวยไหมกลางคันนา
บ่มีแต่หญ้า บ่เห็นว่าผักกะแยง ไปทางใดเฮา
น่าจะขายมาเยอะ
มันบ่แม่นผักกะแยงเด้อนี่ลุงเอ้ย โอ้ย
ทำไมมันงามแท้
อันนี้มันบ่แม่นผักกะแยง เป็น
มีอะไรทางนู้นเลย
เท่าใดทางเช้าเอื้อยผู้บ่ นี่พี่น้อง ทางนี้ลายอยู่แต่มันบ่อยากยาวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเห็นบ่ ลายอยู่ แต่บ่ยาวปานใด แต่ก็โอเคเลยครับนี่ ผักกะแยง ผักกะแยงพี่น้องผักกะแยงนี่ นี่พี่น้อง พ้อแล้ว ผักกะแยงเฮา เก็บไปกระติกหนึ่งเลย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี มันจืดปุ๋ยแล้ว